พร้อมไหม
พร้อมค่ะ พร้อมเลยค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สี่
รองชนะเลิศอันดับสี่นะครับ ยิน
ได้แก่
ยินดีด้วยนะครับกับหมายเลข เอ็ม ยู ที เก้าสิบเอ็ด ซินดี้ อเล็กซานดรา แฮงกี้
ค่ะ และก็ขอเรียนเชิญนะคะ คุณคิมมี่ค่ะ คิมโดเซคาโลวานะคะ Top ไฟว์ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ ทั้งสายสะพายแล้วก็ของรางวัลบนเวทีด้วย ซึ่งแน่นอนนะคะ รองชนะเลิศอันดับ สี่ และอันดับ สาม นะคะ จะได้รับรางวัลเป็นสายสะพายนะคะ เงินสด หนึ่งแสน บาท แพ็กเกจเสริมความงามจาก ดอกเตอร์ Tony Medical Center นะคะ แล้วก็รวมถึงบัตรออกกำลังกายค่ะ จาก We Fitness Society พร้อมกับผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลระยะเวลา หนึ่ง ปี และช่อดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
มากันครบทั้งทั้งเบลล่า ทั้ง First แล้วก็คิมค่ะ
มา มารองชนะเลิศอันดับสี่กันดีกว่าพี่เบกกี้ครับ
รอง
และ
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่
อันดับที่สามแล้วค่ะอันดับสี่นี่แหละค่ะ
อันดับที่สามนะครับ
เราประกาศน้องซินดี้ไปแล้ว
ยินดีกับซินดี้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับแขกผู้มีเกียรติครับรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ เอ็ม ยู ที ห้าสิบหกครับแพรว แพรวณิชเรืองทองนั่นก็หมายความว่าเรายังเหลือทั้งพรฟ้าเหลืออแมนดาและวีนาเข้าชิง top three สุดท้ายของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ครับ
และแน่นอนนะคะ หลังจากการมอบรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็บีบคั้นหัวใจทั้งตัวเราเอง ทั้งผู้เข้าประกวดและผู้ชมด้วยการนำเข้าสู่รอบตอบคำถามเลยค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ยากที่สุดแล้วนะครับพี่เบกกี้ครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องความสวยความงามการใส่ชุดราตรีทุกคนใส่ออกมาแล้วสวยงามที่สุดแล้วพร้อมที่จะไปคว้ามงที่สามให้กับประเทศไทยแต่ถ้าเรื่องของไหวพริบมันต้องตัดสินกับความกดดันบนเวทีนี้ในสามสิบวิสุดท้ายครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าให้เวลาในการคิดทุกคนก็จะคิดได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะคิดทัน แต่เมื่อเวลาที่เราอยู่ภายใต้ภาวะกดดัน เมื่อเวลาที่เราอยู่ใน สถานการณ์บีบคั้นแบบนี้อยู่ในการแข่งขันในลักษณะนี้สติจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้เข้าประกวดทั้งสามท่าน และเราอยากที่จะให้น้องๆทั้งสามท่านนะคะได้มีโอกาสเดินมาตอบคำถามตรงนี้โดยจะขอ ขออุปกรณ์นะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันบนเวทีแห่งนี้ทั้งอแมนดาและพรฟ้าจะต้องใส่หูฟังที่มีเพลงดังมากค่ะ
ขอเชิญทีมงานทั้งสองท่านเลยนะครับย้ำอีกทีนะครับสามสาวจะตอบคำถามเดียวกันภายในเวลาสามสิบวินาทีนะครับ และแน่นอนนะครับน้องๆทั้งสามท่านจะต้องตอบคำถามนี้ หลังจากได้ยินเสียงสัญญาณนี้ครับ
และสามารถที่จะเลือกได้อีกเช่นเดิมนะคะต้องการภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะวีนา ภาษาไทยค่ะและคุณพีเคโอ้โหทำคำถามขาดเลยเหรอคะ คือซองแน่นมากกลัวคนเห็นเห็นไหมคะเนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นความเรียลของเวทีนี้โดยความกลัวนะคะว่าจะมีคนเห็นก่อนว่าคำถามของเรานั้นคืออะไร แล้วก็ไม่มีใครได้เห็นเลย
ทีม ทีมงานใส่สติกเกอร์หนามากเลยพี่
หนามากฉีกไม่ออกอะค่ะคุณผู้ชม
ดูสิ เขาเอาคัตเตอร์มาตัดแล้วตอนนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับ ที พี เอ็น หน่อยนะคะเหนียวแน่นหนาแน่นมากนะคะคำถามเนี่ย
เย้
secure ยิ่งกว่าเพชรมอเวิร์ดอีกนะคะสุดๆเลยอ่ะ
วีนาเอาภาษาไทยใช่ไหม
พร้อมไหมลูก
ฟังนะทีเดียวนะ
ค่ะ
ฟังนะวีนาครับภาพวัดอรุณราชวรารามมักได้รับการนำเสนอสู่สายตาชาวโลกเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงประเทศไทยฟังนะหากคุณได้เป็น Miss Universe Thailand คนใหม่คุณจะสื่อความเป็น iconic ของตัวคุณในฐานะตัวแทนประเทศไทยให้ผู้อื่นรับรู้ได้อย่างไรจงแสดงวิสัยทัศน์ครับ
เริ่มค่ะ
ถ้าวีนาได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการประกวด Miss Universe Thailand นะคะ วีนาจะแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน การที่วีนาถูกสั่งสอนมาว่าให้ให้เกียรติผู้อื่น ให้เคารพผู้อื่น และการยิ้ม ยิ้มสยามนี่แหละค่ะ ไม่ว่าไปที่ไหนในโลก เมื่อมีสี่อย่างนี้ ทุกคนจะรู้เลยค่ะว่าคุณคือคนไทย นอกเหนือไปกว่านั้น การได้รับการสั่งสอนให้รักในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ที่คนไทยหวงแหนมากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้สามสิบ
ขอบคุณวีนาครับ
วินาทีแบบเป๊ะเลยค่ะพี่พีเคคะขอบคุณวีนาค่ะ วีนาใส่หูฟังค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นพรฟ้าหมายเลขสิบแปดค่ะ เชิญพรฟ้าค่ะ
เชิญพรฟ้าครับ
พรฟ้าต้องการคำถามเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ไทยค่ะ
โอเคเอาไทยนะครับ ใส่หูฟังนะครับพรฟ้าพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปแล้วครับพรฟ้าครับภาพวัดอรุณราชวรารามมักได้รับการนำเสนอสู่สายตาชาวโลกเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงประเทศไทย หากคุณได้เป็น Miss Universe Thailand คนใหม่ คุณจะสื่อความเป็น iconic ของตัวคุณในฐานะตัวแทนประเทศไทยให้ผู้อื่นรับรู้ได้อย่างไรจงแสดงวิสัยทัศน์ครับ
เริ่มค่ะ
ถ้าสำหรับตัวพรฟ้าเองนะคะ วัดอรุณ พรฟ้าก็จะใช้เหรียญบาทค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่จะเป็นของที่ระลึกให้กับทุกๆคนใน Miss Universe Organization แล้วรวมถึงเพื่อนสาวงามด้วยค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่แสดงชัดที่สุดว่าวัฒนธรรมของเราคืออะไร และมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจน และอีกหนึ่งสิ่งค่ะ มันคือการกระทำผ่านตัวพรฟ้า เพราะพรฟ้าคือคนไทย สายเลือดไทยโดยแท้จริง บนเวที Miss Universe ค่ะ
ขอบคุณพรฟ้าครับ
ชอบกองเชียร์มากเลยพี่พีเค ช่วยทำให้การแข่งขันบรรยากาศของการประกวดมันสนุกสนานขึ้นมาก
มาเลยมาเลยสุดท้ายแล้วเหลือสามคนแล้วมาเลย
มาเต็มได้เลย เหลือสามคนแล้วเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วอแมนด้าคะอแมนด้าอยากได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
You want Thai English? Okay.
English โอเคค่ะ
Amanda เอาภาษาอังกฤษนะครับ Amanda, get ready for this. The picture of Temple of Dawn has always been taken to symbolize Thailand's spirit and landmark. If you become the new Miss Universe Thailand, in what way would you represent yourself as one of the new iconic of Thailand? Please show your real vision. Let's go.
If I were to represent Thailand, honestly, I would just show everyone myself. Because I often get critique of being half, half Thai, half Canadian. But what I want to say here today is I am Thai. I was born to a Thai mother, and I couldn't have been more Thai. So I want to show you all of me, all of my Thainess, because I am Thai. Thank you.
พี่พีเคค่ะขนลุกค่ะขนลุกกับการตอบคำถามของสาวงามทั้งสามท่านที่มีความสวยทั้งรูปร่าง หน้าตาทัศนคติ และสิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเธอทั้งสามคนค่ะ
ทุกคนที่ True Icon Hall ปรบมือให้กับสามสาวของเรา Top three Finalist ของเราครับ ขออนุญาตพักกันสักครู่เดียวให้คณะกรรมการได้ลงคะแนนครับ อีกสักครู่เรากลับมาพร้อมกับการประกาศ
ค่ะ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ